หยุดยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ช่วยจ้ะ โอเคจ้า โอเคค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้นะคะ
พอแล้วแหละ ได้อยู่ โอเค เริ่มค่ะ
ก็รู้สึกเป็นยังไงบ้างที่มาร่วมงาน
มาร่วมงาน Anessa ใช่ไหมคะจริงๆตื่นเต้นมากเลย เพราะว่าอย่างที่เราพูดไปว่า Anessa เป็นแบรนด์แรกที่ปาซื้อกันแดดให้เราจริงๆ เราเราก็ใช้จริง ๆ เลย แล้วพอเหมือนแบบได้มีโอกาสมาร่วมงานก็รู้สึกดีใจมากๆเลย เมื่อเช้าแบบป้าก็ถามว่ามาทำงานอะไร แล้วบอกว่ามาอีเวนต์ Anessa ป้าบอกว่า ขอกันแดดด้วยนะ <laughs> เหมือนแบบว่าเออคือเขาใช้ทุกวันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเขาแบบเป็นคนทากันแดดแล้วก็แบบติดทากันแดดทั้งผิวหน้าผิวตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ก็เลย ฝากซื้อใช่ใช่ค่ะ
ส่วนตัวหนูหนูก็คือตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าเพิ่งเออเพิ่งเรายอมรับเพิ่งรู้ว่าสกายสกายเขาเป็นแบบเป็นเป็นออฟ
ใช
ใช่แล้วพอแบบได้ได้มาร่วมงานกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเออตื่นเต้นแล้วเขามองเราเวลาเราเต้น
่
แต่นี่ก็คือบีบว่าห้ามมองเดี๋ยวเขิน
เออ บอกเขาว่ามองได้แต่ให้กำลังใจแบบเงียบๆนะ
แต่ ใช่ก็ถือว่าก็ถือว่าตื่นเต้นแล้วก็อีกอย่างหนึงคือ่เปิดโลกตัวหนูเองแล้วกันเป็นคนที่แบบใช้ตัวนี้อยู่แล้ว
ใช่ใช่ ใช
แต่ว่าไม่รู้ว่าเขามีหลายสูตรมากๆค่ะแล้วก็วันนี้พี่เขาก็เออแนะนำอยู่ตัวน้องเลิฟก็แนะนำที่เป็นสีชมพูที่แพ้ง่าย
เออ ใช่ใช่ใช่ ใช่แต่ว่าจริงๆอ่ะเวลาไปญี่ปุ่นอ่ะเลิฟก็ซื้ออยู่แล้ว
ใช่เพราะว่าที่นั่นเขาเขาติดอันดับหนึ่งของเอเชียอยู่แล้ว
อืม ใช่ใช่
คือใช้ได้ทุก everyday ทุก
everyday จริงๆคือสู้กับแดดไม่ไหวจริงๆคือต้องต้องมีต้องทาใช่
ใช้เราตอนเราได้ลองใช้เรารู้สึกไงบ้าง
รู้สึกสวย
รู้สึกแบบนี้เลย
รู้สึกรู้สึกว่าแบบคือด้วยความที่แดดเมืองไทยมันค่อนข้างแรง
ร้อนแรง
ก็คือเวลาทามันก็ เวลาเหงื่อออกอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้แบบมีความเหนอะหนะอะไรขนาดนั้นใช่ค่ะ
อย่างใครที่แบบไม่ชอบกันแดดเพราะว่าเหนอะหนะนี่คือสามารถใช้ตัวนี้ได้เลย เพราะว่าอย่างตัวพี่ชายหนูเองก็คือชอบมากๆเขาบอกว่ารู้จักแบรนด์นี้ไหมเนี่ยคือที่บ้านใช้กันเยอะมากแต่ว่าอ่ะด้วยความที่แบบเขาเขาเขาไม่ค่อยถึงเขาก็แบบเอออยากฝากเราซื้อหน่อยแล้วซึ่งวันนี้ก็คือมีโปรเหมือนกัน
อ่ะโอเคมาขายโปรแล้วใช่ใช่ซื้ออันนี้เลย
วันนี้จะได้ซื้อวันนี้ วันนี้จะได้ซื้ออะไรพี่ๆคนไหนที่สนใจสับ
เพราะเราเป็นคนขี้งก
<laughs> พี่ๆคนไหนที่สนใจสามารถซื้อวันนี้ได้เลยค่ะเหมือนเขาจะลดสามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วย <laughs> อันนี้แอบได้ยินมาเพราะจะซื้อเหมือนกัน
อันนี้คือ อันนี้เซลล์หรือเปล่า ไม่ใช่เซลล์นะ
อ่ะงั้น
ฝากฝาก
ฝากฝากใครได้อยู่ฝาก
อ่าฝากขอฝาก Anessa ด้วยนะคะใช้ดีจริงๆแล้วก็แบบคนที่ผิวแพ้ง่ายแบบเลิฟอะไรเงี้ยก็อยากให้ลองใช้เพราะว่าแบบบางคนกลัวว่าผิวแพ้ง่ายอุดตันหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้คือใช้ได้จริงๆพอเลิฟผิวแพ้ง่ายแบบ ที่สุดในโลก <laughs> ใช่ก็คือใช้ได้จริงๆค่ะ
ค่ะอย่างที่หนูบอกไปนะคะ ว่าตอนนี้ก็คือกันแดดมีให้เลือกเยอะมากๆ หนูอยากเชิญชวนแบบอยากชวนทุกคนอยากให้แบบ แชร์ให้กับทุกคนว่าบางทีเราต้องเลือกกันแดดดีๆ สักตัวหนึ่งให้กับตัวเองแล้วหนูก็อยากแนะนำ Anessa เหมือนกันค่ะ เพราะว่าใครที่แบบไม่ชอบความเหนียวเหนอะหนะแต่ตัวนี้ซึมไวมากๆตอบโจทย์มากๆตัวหนูเองด้วยเหมือนกันค่ะ
อ่ะอ่ะอีกหนึ่งเรื่องเราสองคนก็มี fan meet ต่างประเทศเยอะมากเป็นไงบ้างที่ได้เจอแฟนๆต่างประเทศ
โอ้เราไปกันกี่ที่แล้วอะ
ประมาณหกหกที่เจ็ดที่
กำลังจะ หก หกเจ็ดแปดประประมาณนี้เมื่อวานเพิ่ง ปล่อยประกาศไปว่าเดี๋ยวจะไปสิงคโปร์ต่ออะไรเงี้ยจริงๆตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะเพราะว่าปกติแล้วแฟนๆก็คือจะมาหาเราที่บ้านเราอะไรเงี้ยทีนี้
ประกาศ
เราได้ไปหาเขาที่บ้านเขาก็รู้สึก ตื่นเต้นพอเขาต้อนรับเราอย่างดีมากๆแล้วก็รู้สึกดีใจที่เหมือนแบบได้เปิดโลกเปิดเออประสบการณ์ใหม่ๆอะไรอย่างงี้ใช่ใช่ค่ะ
อย่างตัวหนูกับน้องอะค่ะแค่แบบไปที่แรกก็ว่าตื่นเต้นแล้ว แล้วพอเราได้ไปหลาย ๆ ที่อะยิ่งตื่นเต้นกว่าเดิม เพราะว่า
ใช่
เราจะมีความรู้สึกเหมือนได้เริ่มใหม่ เริ่มได้เจอแฟน ๆ ใหม่ทุกครั้งอะค่ะอย่างตัวหนูเองเป็นคนที่แบบขี้ตื่นเต้นอยู่แล้ว ก็พยายามใจเย็นแต่แฟนๆเขา cheer up ดีมากๆเลยทำให้เราแบบมีกำลังใจที่จะแบบเอออยากแสดงอะไรที่แบบเป็นธรรมชาติของเราความความเราให้เขาดู
ใช่ใช่ แต่ว่าพวกพวกเรามีเคล็ด ก่อนเคาะไอ้ก่อนก่อนขึ้นเวทีเราต้องเคาะก่อนสามครั้ง
เออต้องเขาเหรอ
ทำไม
แบบ
เป็นคนไทย พวกเราเป็นคนไทยเราคือถือ
ความเชื่อความเชื่อความเชื่อ
ใช่ค่ะ
แต่ละประเทศที่ไปมันมันเป็นยังไงบ้างแต่มันแตกต่างกัน
โอ้จริงๆแฟนๆน่ารักทุกทุกที่เลยค่ะแต่ว่าแบบแต่ละที่แต่ละแบบอะไรเงี้ยก็จะคือ energy ต่างกันอย่างอะอย่างญี่ปุ่น
อืม
แบบว่าเขาจะ
ความเรียบร้อย
เรียบร้อยมีความแบบตบมือมีความอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืมตั้งใจฟัง
น่ารักเรียบร้อยใช่แต่ว่าจะบอกว่า MuvMuv เรียบร้อยมาก
ใช
เอ่อเรียบร้อยมากจริง
เขาเขาเคยอ่ะหนูไปแอบส่องมาเขาจะบอกว่าเมิร์ฟเมิร์ฟอ่ะก็คือเหมือนใช้เสียงกรี๊ดให้แบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็นเวลา
ๆเออใช่
เออหมายถึงว่าตรงนี้ยังทุกทุกทุกคนแบบถ้าถ้าหนูยังไม่ขึ้นก็จะเงียบก่อน
เวลาราชการ
ใช่แล้วพอขึ้นปุ๊บอ่ะใช้เสียงกรี๊ดแล้วแล้วพอเราพูดปุ๊บเขาก็จะเงียบ
ใช้เสียงปุ๊บ แล้วตั้งตั้งใจฟังอะไรเงี้ย่
ใช
เขาเรียกว่ารู้ step
เออใช่ถือว่า
อ่าใช่ใช่ใช่ค่ะ
รู้ว่าควรจะใช้เสียงตอนไหน ค่ะแล้วก็อย่างอย่างน้องบอกว่าเออเราไปเจอแฟนๆและที่สำคัญก็คือแต่ละแต่ละที่อ่ะมันมีอาหารหรืออะไรที่ <laughs> มันมีของกินที่แตกต่างกันเราก็จะหา
ใช่เรามีแบบ ใช่มีวัฒนธรรมอาหารที่แตกต่างกันอะไรเงี้ยเราก็ ไม่ไม่แน่ใจว่าเราหรือเปล่าแต่หนูตื่นเต้นทุกครั้งที่หนูได้ลองอะไรใหม่
ใช่ก่อนไปแล้วเขาจะ list เลยนะว่าที่นี่อ่ะมีอะไรที่เด่นบ้างโดยเฉพาะของ
ๆเขาเรียกว่าเขาเรียกว่ามีการทำ research
เตรียมตัว เตรียมตัว
ใช่ research ว่าเออที่นี้นะเด่นเรื่องอะไร อะไรอร่อยที่ไหนแบบ น่าไปอะไรเงี้ยถ้าเรามีเวลาเราก็อยากไปอยู่แล้วอะไรเงี้ย
แสดงแสดงว่าแต่ละครั้งที่เราไป fan meet นอกจากเราจะไปจอยแฟนเราจะไป join
อี
eating ด้วย
ใช
eating ใช่ค่ะ
่
อื การที่เราบินบ่อยๆมันมีเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ
โอ้ยมีอยู่แล้วเอาจริง
แบบช่วงเดือนแรกที่เราบินกันสามที่เลยอะก็คือเลิฟป่วยไปแล้วหนึ่งที่อะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็แบบเหมือนด้วยอากาศช่วงนั้นแบบฝนตกด้วยแล้วก็แบบเวลานอนก็นอนน้อยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็พยายามฮึบแบบเออบางทีแบบเราก็ไม่บอกแฟนๆเพราะเราก็กลัวว่าเขาเป็นห่วงเราอะไรเงี้ยเราก็แบบพยายามสู้ว่าแบบเออเราทำได้อะไรเงี้ยแต่ว่าพอกลับมาแล้วได้นอนมันก็ดีขึ้นใช่
ใช่ค่ะหนูว่าคือตัวหนูเองก็เป็นเหมือนกันแต่ว่าเป็นแบบพยายามดูแลตัวเองพยายามนอนเยอะๆดื่มน้ำเยอะๆแต่ว่ามันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งค่ะแต่ว่าจริงๆแล้ว พอมันเจอแฟนๆเราก็แบบ
ใช่มันมันฮิวมาก
เหมือนเหมือนต้องตื่นตื่นตลอดเวลาแล้วพอเราอยู่กับตัวเองเราก็จะแบบโอ๊ยฉันป่วยอะไร
ใช่ใช่คือแบบถึงแม้ว่าพวกเราจะป่วยแต่พอเราเจอแฟนๆมัน
มันก็มี
ฮิวพวกเรามากๆใช่
มันใช้มันใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะ balance ตัวเองได้
โอ้นี่มันประสบการณ์ของพวกเราค่อยๆค่อยๆเริ่มเนาะ
อืม ใช่ ใช่จริงๆแล้วว่าเวลา สอนเราให้เราแบบ balance ชีวิตตัวเอง ใช่ใช่
แต่ละครั้งที่ไปหาแฟนๆเราเตรียมตัวอะไรเยอะไหมการที่จะแบบจะเอาโชว์เอาเซอร์ไพรส์ไปฝากแฟนๆอะไร
ก็มีสอบค่ะ มีซ้อมมีเรียนกันเพิ่มเราก็แบบมีเรียน basic ก่อน เพราะว่าพวกเราเองก็ไม่ได้เต้นกันเก่งขนาดนั้นเลยก็ต้องแบบมีการเรียน basic ก่อน เรียน basic เสร็จลุกเสร็จเสร็จปุ๊บ <laughs> ก็แบบไปซ้อมโชว์อะไรแบบนี้
อย่างตัวหนูเองก็คือพอซ้อมกับน้องเลิฟเสร็จแล้วกลับบ้านไปก็ไปซ้อมในห้องน้ำ
ซ้อมในห้องน้ำต่อเออหนูก็เป็นหนูก็เป็นซ้อมลองซ้อมเต้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เราก็อยากออกออกมาให้ดีที่สุด
ใช่ perform ในห้องน้ำเออ
กับการที่กำลังไปสิงคโปร์ครั้งนี้ล่ะครับเตรียมพร้อมแค่ไหน
อ๋อ จริงๆเราก็เล่นกันมาหลายที่ก็ก็พร้อมเลยค่ะ
เออ
จริงๆไปได้อีก
เออ
นอกจากจริงๆอยากไปสักยี่สิบสามสิบที่
อันนี้แปดที่แล้วนะใกล้แล้ว
มันแค่สิบไงหนูว่าสักยี่สิบสามสิบกำลังดี
เอออันนี้คือความฝันที่อยากคืออยากจะไปทัวร์หลายๆประเทศเลย
จริงๆอยากไปทั่วเลยแบบให้หมดเลย
อยากไป ใช่อยากอยากจริงๆอยากไปเจอแฟนๆแบบ ทุกๆที่ที่เขาแบบอืมใช่ค่ะ
บอกไม่ถูกอ่ะก็อยากไปแบบทั่วทั่วทั่วโลก
ใช่ใช่
งั้นฝากสิงคโปร์ที่กำลังถึงนี้
อ่าก็ฝากนะคะแฟนๆที่สิงคโปร์หรือว่าแฟนๆที่ไหนก็สามารถมาเจอเราได้ที่ fan day อ่ะเป็น fan day ที่สิงคโปร์ค่ะ
ประเด็น
ก็มีเขาไปสามคู่เลย
ค่ะก็ อ่ะใช่ใช่ใช่มีแบบเอ่อจุงดังพี่คริส
ใช่ มี ใช่พี่เกรซพี่สิงห์จุงดังมิวเลิฟค่ะใช่
ก็ อยากให้แบบนอกจากจะบินมาหาพวกเราแล้วก็รอพวกเราแล้วอยากให้ดูแลสุขภาพกันดีๆนะคะเราจะได้มาเจ่อกัน
ใช ถือว่าเป็นช่วงพักผ่อนละกันมาดูเราแล้วก็ไปพักผ่อนด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะโอ้ มามีสิ่งมหัศจรรย์ด้วยนี่
อะไรอ่ะ Fan Day in Bangkok เหรออะไร
ใช่ไหม
โอ้
ไว้
เรามีสิ่งมหัศจรรย์ที่กำลังจะแบบ กำลังจะได้เปิดเผย
เรื่อง
เร็วๆนี้ เร็วๆแบบเร็วมากมาก ๆ แบบ
Coming soon แบบใกล้
coming แบบ very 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 soon ใช่
พูดได้มากน้อยแค่ไหน
พูดได้แค่นี้
ได้ติดตามเร็วๆนี้แล้วกัน
ใช่ติดตามเร็วๆใช่ แล้วก็อย่างที่พี่มิวบอกว่าเบื่อเพลงเก่าหรือยัง
ๆอ่าแค่อ่ะถือว่า spoil แล้วเปิดเพลงเก่าแล้วยัง
อันนี้แค่ถามอันนี้แค่ เบื่อเพลงเก่าหรือยังอะไรอย่างงี้ใช่ อ่ะ โอเค
นะนะเดี๋ยวเสิร์ฟนะ
ซ้ายก่อน
อันไหนอ่ะ
อืมอันนี้
ไปนอน
กล้องไหนกล้องไหน พี่พี่พี่คนนี้ กล้องนี้ก่อนกล้องนี้ก่อน
เธอ เธอสองคนขอขอนิดนึงได้ไหมขอตรงนี้นะแบบ